เพจเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาหายไป เพจท่าอากาศยานน่านนครมาแทน จากการที่เพจเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ได้โพสต์ลงเมื่อวันที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในการสำรวจพื้นที่สำหรับวางเครื่องดักแมลง ในการเตรียมความพร้อมการรับเสด็จและรับผู้แทนพระองค์ ในวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้ระบุในราชกิจจานุเบกษา ว่าวันพุธที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติจะเสด็จไป ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐิน ณ วัดสุวรรณดาราราม ราชวรวิหาร อำเภอพระนครศรีอยุธยา และในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีจะเป็นผู้แทนพระองค์ ณ วัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหาร อำเภอบางปะอิน จังหวัดพระนครศรีอยุธยานั้น แล้วเพจเกษตรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาก็ได้มีการลบโพสต์นั้นไป แล้วมีเพจท่าอากาศยานน่านนครมาแทน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่าอากาศยานน่านนครได้โพสต์ลงเฟซบุ๊กว่าท่าอากาศยานน่านนครให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกพลตรีกันสันจันทเสน ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ วันพฤหัสบดีที่ เก้า ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบนาฬิกาสี่นาที พลตรีกันสันจันทเสน ประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบ พร้อมคณะเดินทางมายังท่าอากาศยานน่านนคร เพื่อปฏิบัติภารกิจสำรวจพื้นที่และประชุมเพื่อเตรียมความพร้อมในการจัดทำแผนการปฏิบัติในการรักษาความปลอดภัย ในภารกิจถวายผ้าพระกฐินพระราชทาน ณ วัดสุทธาราม บ้านอาหาม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน โดยมีนางวิไลวรรณ บุดาสา รองผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน พร้อมด้วยผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดน่าน และนายชูเกียรติ เทมียโก นักวิชาการขนส่งชำนาญการพิเศษ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการท่าอากาศยานน่านนคร พร้อมเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานน่านนคร ร่วมให้การต้อนรับและอำนวยความสะดวกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย แอดคิดว่าในการเปลี่ยนสถานที่ในการเป็นผู้แทนพระองค์ในการทอดผ้ากฐินพระราชทานของเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี อาจจะเป็นเพราะว่าเป็นบ้านเกิดของเจ้าคุณพระสินีนาถเหมือนคุณหญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ที่ไปถวายผ้ากฐินพระราชทานที่จังหวัดร้อยเอ็ดบ้านเกิดของท่านผู้หญิงอรอนงค์และคุณหญิงชยุตรา วชิรพัฒน์โสภาที่จังหวัดนครพนม แต่เพจท่าอากาศยานน่านนครไม่ระบุชื่อเจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณี แต่ก็รอรุ้นค่ะว่าจะเป็นใครในการปฏิบัติภารกิจเป็นผู้แทนพระองค์ถวายผ้ากฐินพระราชทานวัดสุทธาราม อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน